พระคุณอันประเสริฐด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้กลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์คอนกรีตชลบุรีจำกัดมหาชน น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการได้ไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินทานประจำกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนี้เทอญ
สาธุ
ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิทธรมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ กลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์คอนกรีตชลบุรีจำกัดมหาชน นำโดยคุณชนทิชาทีประกรณ์สุขเกษม น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ก็แล ค่าพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจจะเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงณที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ให้ ให้แก่ภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือจีวรทุพพลภาพ หรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งมีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินธารกิจ ให้ต้องตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาตได้ เมื่อได้การกฐินแล้วไซ อานิสังสคุณ จะพึงบังเกิดมีห้าประการคือ อยู่ปราศจากไตรจีวรได้ไม่เป็นอาบัติด้วยทุติยกฐินสิกขาบทหนึ่ง เก็บอติเรกจีวรไว้ได้ไม่เป็นอาบัติด้วยปฐมกฐินสิกขาบทหนึ่ง ฉันคณะโภชนะปรัมปรโภชนะได้ไม่เป็นอาบัติ ด้วยคณะโภชนะและปรัมปรโภชนะสิกขาบทหนึ่ง เข้าไปในละแวกบ้านได้ไม่ต้องอาบัติด้วยอนามันตจาริกสิกขาบทหนึ่ง จีวรลาภที่บังเกิดขึ้นในอาวาส จะเป็นของภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้วหนึ่ง ทั้งจีวรกาลจะยึดออกไปอีกสี่เดือน ตลอดเหมันตฤดูดังนี้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะมีความยินยอมพร้อมกันเพื่อจะรับผ้าพระกฐินทานนี้หรือไม่ ถ้ามีความยินยอมพร้อมกันที่จะรับผ้าพระกฐินทานนี้แล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อมกันณกาลบัดนี้เทอญ
สาธุ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตกฐินฐารกิจนั้น ให้เป็นการเฉพาะบุคคล สงฆ์ก็ดีคณะก็ดีจากการกฐินไม่ได้ แต่เพราะอนุโมทนาแห่งสงฆ์แห่งคณะ และอัฏฐารกิจแห่งบุคคล กฐินเป็นอันสงฆ์ อันคณะอันบุคคลการได้ดังนี้ ก็แล พระพระกฐินทานนี้ สมควรแก่พระภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือมีจีวรอทุพพลภาพหรือภิกษุรูปใดจะมีอุตสาหะสามารถทำจีวรกรรมในวันนี้ ให้เป็นกฐินทารกิจต้องตามพระบรมพุทธานุญาต มิให้วิถีวินัยนิยมทั้งปวงคลาดเคลื่อนได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด ก็จงพร้อมใจกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสปริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แด่พระมหาราเชนอัคคธัมโม ซึ่งเป็นพหูสูตรทรงธรรมทรงวินัย ชี้แจงชักนำสัพพมจารีสงฆ์บริษัทรื่นเริง เป็นผู้ให้โอวาทานุศาสตร์แก่ภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ เป็นผู้ทรงกฐินมาติกา ฉลาดรู้ในวินัยกรรม จะไม่ให้วินัยนิยมนั้นๆกำเริบได้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินฐารกิจให้ต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นว่าพระสงฆ์ทั้งปวงจะยินยอมพร้อมกันถวายผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสปริวารทั้งปวงนี้ แด่พระมหาราเชนอัคคธัมโม ถ้าหากภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นณที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันณการละบัดนี้เทิน
สาธุ
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าแลภิกษุสงฆ์บริษัทมีเอกฉันทานุมัติพร้อมกันยอมถวายแด่พระมหาราเชนอัคคธโมแล้วไซ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงได้ถือเอาผ้าไตรจีวร ซึ่งเป็นบริวารแห่งผ้าพระกฐินเลย จงถวายแด่พระมหาราเชนอัคคธโม ด้วยอปโลกวาจานี้ ส่วนผ้าพระกฐินทานนั้น ถึงภิกษุสงฆ์ทั้งปวงจะยอมพร้อมกันถวายด้วยอปโลกวาจาก็ไม่ขึ้น ต้องถวายด้วยยติทุติยกรรมวาจา ตามพระบรมพุทธานุญาต เพราะฉะนั้น ขอภิกษุสงฆ์ทั้งปวงจงทำคำสันนิษฐานว่า จะถวายผ้าพระกฐินทานนี้ แด่พระมหาราเชนอัคคธโม ด้วยยติจตุด้วยยติทุติยกรรมวาจาอันไม่กำเริบ ตามสมควรแก่สถานะณกาลบัดนี้เทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกตินาตุสังอุปันนัง ยะทิสังฆัสสะปัตตะกลัง สังโฆอิมังกตินาตุสังอายสมะโตอะคะธัมมัสสะทัสสยะ กตินังอัตถริตุง เอสายันติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกตินาตุสังอุปันนัง สังโฆอิมังกตินาตุสังอายสมะโตอะคะธัมมัสสะ เตติ กะทินังอัตริตุง ยัสสายัสสมะโตกมติ อิมัสสะกะทินตุสัสสะ อายสมะโตอัคคมัสสะ ทานัง กะทินังอัตริตุง โสตุนาสะยัสสะนาคมติ โสภาสยะ ทินังอิทังสังเกนะ กะทินตุสังอายสมะโตอัคคธัมมัสสะ กะทินังอัตริตุง ธรรมติสังฆสะตัสมาตุนหิ เอวเมตัง ธารยามิ
ใน โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้กลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์คอนกรีต จำกัดมหาชน น้อมนำถวายพระคุณเจ้าที่จำพรรษาร่วมไตรมาสในพระราชวิหารแห่งนี้ ลำดับจากนี้ไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคุณอาทิตย์ ทีปกรณ์สุขเกษมกรรมการผู้จัดการบริษัทเป็นผู้นำอ่านประกาศ อนุโมทนาถวายจตุปัจจัยถวายพระกุศล เพื่อพระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้ทราบและร่วมอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันก็ขออนุญาตเช่นเดิมนะครับ ยอดที่ประกาศนั้น ยังไม่เป็นปัจจุบันนะครับยังไม่เป็น ที่ยุติอาจจะมีมาภายหลังก็ขออนุญาตเอาเฉพาะที่รับก่อนครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน อาทิตย์ ทีปกรณ์สุขเกษมครับ
นมัสการพระชัยกิติสุนทร พระคุณท่านที่เคารพอย่างยิ่ง และเรียนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้ากฐินให้กลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์คอนกรีตชลบุรีจำกัดมหาชน โดยนางชลธิชา ธิปกรณ์สุขเกษม นำมาถวายพระสงฆ์จำนวนพรรษาถ้วนไตรมาส ณ พระอารามนี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอปวารณาถวายจตุปัจจัยถวายพระราชกุศล มีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ ถวายพระประธานสงฆ์หนึ่งรูป หนึ่งหมื่นบาท ถวายหนึ่ง องค์ครองหนึ่งรูป แปดพันบาท ถวายอปโลกสี่รูป รูปละ หนึ่งพันบาท สี่พันบาท ถวายพระผู้สวดสองรูปรูปละ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ถวายพระอันดับหกรูปรูปละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถวายสามเณรหนึ่งรูปรูปละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท โรงเรียนพระปริยัติธรรม หนึ่งหมื่น บาท วิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี หนึ่งหมื่น บาท ศูนย์พระพุทธศาสนา หนึ่งหมื่น บาท โรงเรียนเทศบาลอินทรปัญญา หนึ่งหมื่น บาท มูลนิธิปริยัติธรรม หนึ่งหมื่น บาท มูลนิธิพระราชพรหมจารย์ หนึ่งหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์ เงินสดตู้บริจาค หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์ จึงประกาศเพื่อพระทั้งปวง อุบาสก อุบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน
จากนี้ไปพระคุณเจ้าจะได้อนุโมทนา
ยะถาวาริวะหา ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพี ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขิง ขายุกรภวสัพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิง กายโยกรภวสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิง ก อายุโกภวะอภิวันทนา ฤสนิจจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พลัง
อาติมนุสานังมุขายัญญาสาวิติฉันทโสมุขัง ราชามุขังมนุสานัง นาทีนังสาปโรมุขัง นิขัตตานังมุขังจันโท อาทิโจตถาตามุขัง บุญญามากังขมานานัง สังโฆเวชยตังมุขัง อนิสามะมายังคาถา กาลทานัง ปฏิปีกา เอตังกันตุสักขจังราชาธิปุญญกามิโน
ตันติสปัญญาวิทัญโย วิตามัญชลากาเลนะทิน อริเย สุชุโพเตสุตาติสวิปัสสนมนาตาสวิปุลัง เกนาย ตันตาอนุโมทันติวายาวัจจังกโรติวัน เคนาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตะ อปติวานจิตตยตตินามหา ปัญญานิปลโลกสมิงปฏิ โหติปานินันติ
อติเรกะละสัสตังจีวตุ อติเรกะละสัสตังจีวตุ
ทุกท่านประนมมือ
อติเรกะละสัสตังจีวตุ ทีฆายุโกโหตุ ทีฆายุโกโหตุ สุขิโตโหตุปรเมนทมหาราชา สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวสะภวันตุสัพพทา ขอถวายพระพร
มังคลังราคันตุสัม วตายสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุ
เท
ตุเตภวตุสัพพมังคลังไร ตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวนัสทธาสุ ตุเตภวตุสัพพมังคลังไร ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต